สวัสดีจ้า เพื่อนๆมื้อนี้ป้าจะพามาเข้าสวนเบิ่งผลของพุทราเนาะจ้า มื้อนี้พุทราของป้ากะ ตัดวันที่ สิบมกราเนาะค่ะมื้อนี้ที่ถ่ายกะวันที่ยี่สิบแปดมีนาแล้วจ้า เพื่อนๆทุกคนก็คงจะได้ยินเนาะค่ะว่าต้นพุทราสามรส จะ ปลูกห้าเดือนนะคะถ้าตัดห้าเดือนเขาจะได้เก็บผลผลิตเนาะค่ะเพื่อนๆสำหรับสวนของป้ามื้อนี้ได้จักมื้อแล้วเพื่อนๆก็คำนวณเบิ่งเนาะค่ะเพื่อนๆประมาณสองเดือนครึ่งจ้าสองเดือนครึ่งเขาเห็นหน่วยขนาดนี้เพื่อนๆอีกสองเดือนครึ่งก็จะครบห้าเดือนเขาจะได้เก็บผลผลิตบ่เนาะค่ะเพื่อนๆ ผลก็เห็นขนาดนี้แล้วจ้าเพื่อนๆ อีกสองเดือนครึ่งค่ะ จะมาเบิ่งกันว่า พุทราสามรสที่ตัดแล้วนะคะเพื่อนๆตัดต่อแล้วแล้วอีกห้าเดือนจะได้เก็บคือเพิ่น เอ่อเฮาได้ยินมาบ่นะคะเพื่อนๆ ป้าก็จะเบิ่งไปคือกันว่าระยะเวลาห้าเดือนเฮาจะได้เก็บผลผลิตบ่ค่ะ ต้นพุทราของเฮา สองเดือนกว่าแล้วจ้า ก็ให้เพื่อนๆนับไปเลยนะคะ เบิ่งไปอีกนำกันว่าสองเดือนครึ่งเฮาจะได้เก็บผลผลิตบ่จ้าเพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะพาเพื่อนๆมาเบิ่ง อีก ด้านทางนี่จ้า ของต้นพุทราของเฮา จะได้เห็นหน่วย ผลอ่อนไปนะคะเพื่อนๆ เพื่อนป้ากะทายเพื่อนๆเบิ่งดูอยู่นะคะเพื่อนๆก็คงจะเห็นความแตกต่างของแต่ละมื้อไปแล้วนะคะ เห็นไปนำกันว่าแต่ละเดือนแต่ละมื้อ นี่ต้นพุทราผลพุทราของเฮาจะแตกต่างกันส่ำใดนะคะเพื่อนๆ มื้อนี้ก็สองเดือนกว่า อีกสองเดือนกว่าค่ะเพื่อนๆจะได้เก็บผลผลิตบ่จะดกบ่นะคะเพื่อนๆก็เบิ่งไปเรื่อยๆจ้า เที่ยวนี้ป้ากะทายเพื่อนๆเบิ่ง ผลของพุทราเนาะค่ะ ที่อายุสองเดือนจ้าสองเดือนกว่าๆอีกสองเดือนเฮากะ จะได้เก็บผลผลิตแล้วตามที่ เฮาได้ยินมาเนาะค่ะเพื่อนๆแต่ตามความเป็นจริงจะจังใดเฮากะจังเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะเห็นไปทุกระยะเลย จ้าเพื่อนๆ แต่ป้าว่าเฮาจะน่าจะได้เก็บค่ะเพื่อนๆแต่จะบ่ได้เก็บทุกต้นค่ะ จะได้เก็บ ในระยะเวลาห้าเดือนนี่ ได้เก็บ แต่จะบ่ทุกต้นจ้า เพราะแต่ละต้นขนาดบ่เท่ากันเนาะค่ะเพื่อนๆบางต้นก็มีหน่วย ใหญ่แล้วนะจ้า เกือบซ้ำปลายก้อยแล้วนะคะสำหรับบางต้นบางหน่วย ป้ากะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาชมผลพุทราไปนำกันนะคะเพื่อนๆสำหรับมื้อนี้มื้อหน้าป้าจะถ่ายเพื่อนๆเบิ่งนะคะ มื้อนี้ป้ากะฉีดยา ไล่แมลงวันทองเลยนะคะเพื่อนๆป้ากะผสม ไปนำกันเลยค่ะกับฮอร์โมน ก็คืออัศวินนะคะเพื่อนๆ ป้าผสมอัศวินลงไป กับฮอร์โมนที่ป้าใส่ประจำนะคะเพื่อนๆจะเห็นผลจังใด ตอนที่พุทราสุกแล้ว จะมีหนอนบอ เพื่อนๆก็เห็นไปพร้อมกับป้าเลยนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะกดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ